สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะก็มาเจอกับเฟิร์นแล้วก็
มาจ้ะ
<laughs> อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็ มาเดินจตุจักรกันนะคะ ทุกคนคือตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมง26 นาทีนะคะ ทุกคนก็อากาศก็ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะคะ
เออใช่
ร้อนตับจะแตกค่ะทุกคน
ร้อนมากแม่ ตอนนี้แม่
เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าเราจะซื้ออะไรไปบ้างนะคะ
หรือไม่ซื้อหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
<laughs> จะได้ซื้อหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ทุกคน
เออ
นี่นะคะ ทุกคนใคร อยากมาเดินนะคะ ก็พิกัด จตุจักรนะคะ มากรุงเทพแล้วไม่มาจตุจักรนะคะ ถือว่าพลาดมากนะคะ ทุกคน
มาผิดที่หรือเปล่าถ้าไม่มาเนี่ย
อะไรนะ
ถ้าไม่มาที่นี่คือมาไม่ถึง
ใช่มาไม่ถึงกรุงเทพมหานครนะคะทุกคน
ไม่ช่วย
อะไรนะได้เต็มกระเป๋าแล้วค่ะทุกคน ไปฟังธรรมะค่ะทุกคนใช่เปล่า
คืออะไรอ่ะ อ่านดิ
ฟาลุนตาพา
น้องไม่เก่งภาษาจีนค่ะ
อ๋อแบบไปฟังธรรมะอะไรมานั้นแหละ นี่นะคะทุกคนก็ ของเยอะแยะราคาถูกนะคะ คนดูเวลานี้นะคะ ทุกคนคือ ทางเข้าจตุจักรแบบคนเยอะมาก อะไรจะขนาดนี้ โอ้ my god แดดร้อนๆ
นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นบรรยากาศนะคะภายในจตุจักรนะคะก็คือร้อนมากนะคะทุกคนมาก็บ่ายโมงกว่านะคะทุกคน
ร้อนไหมคะ
สองช่องนะคะฝากติดตามด้วยค่ะ พาแม่มาดูของนะคะ แม่จะลงทะเล
มาดูกันนะคะว่าจะได้หรือไม่ได้
สวยนะเฟิร์นสวยนะ กระเป๋าเฟิร์นเฟี้ยวป่ะ
โอ้โห มกรากุมภามีนา
ชุดน่ารัก
นี่ค่ะ มีคนเสียทรัพย์อีกแล้วนะคะ เออ เก๋ๆค่ะทุกคน
กูเลิกปัจจุบันกูก็ไม่เอาหรอก
นี่นะคะทุกคนก็ใครอยากจะมานะคะ คือเฟิร์นแนะนำเลยนะคะ ทุกคนพกเงินมาแค่500บาทนะคะ คือได้หลายอย่างมากนะคะ ทุกคนเดินกันเหนื่อยแล้วนะคะวันนี้
ทุกคนคือสภาพนะคะทุกคนไม่ไหวแล้วค่ะทุกคนวันนี้
สวัสดีค่ะ ไม่ไหวแล้ว
burn ไปประมาณ400แคลนะคะทุกคน
ใช่แล้ว
นี่นะคะทุกคนสิ่งที่เราได้วันนี้นะคะ ก็ หมดไปเท่าไหร่วะมึง ประมาณ 300-400-500ประมาณนั้นค่ะทุกคนวันนี้งบไม่เกิน500บาทนะคะ
คนละ อ่า
คลิปหน้าเราจะไปไหนกันนะคะรอดูได้เลยนะคะ
เราติดตามนะติดตามช่องอ่ะช่อง
เป็นพาตะลุยไปเที่ยวกินนะคะ
แล้วก็ช่องมานะคะพบปากกินเที่ยวก็ EP นี้ก็จบเป็นแค่นี้แล้วละกันเดี๋ยวจะพาไปดู
ไม่ไหวแล้วนะคะทุกคนไว้เจอกันนะคะบ๊ายบาย